สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับทุกๆคนนะครับแล้วก็กลับสวัสดีพี่น้องทางสปป.ลาวทุกๆคนด้วยนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับต้องขอขอบคุณนะครับกำลังแรงใจนะครับจากพี่ๆเพื่อนๆนะครับทุกๆคนนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์หรือว่าคอมเมนต์ให้กำลังใจกันนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับมาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับผมเดือนสอง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สองนะครับเป็นสูตรสองเม็ดนะครับชุดสองตัวหกตัวบนล่างนะครับผม สำหรับในงวดที่แล้วนะครับพี่ๆผลหวยลาวพัฒนานะครับก็เรารู้กันอยู่เนาะพี่ๆนะงวดที่แล้ว <laughs> ออกมาได้ไงนะครับ สำหรับผลนะครับงวดที่แล้วศูนย์ ศูนย์นะครับ ห้า ห้าแล้วก็ศูนย์ ศูนย์นะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดชอบสายเบิ้ลนี้งวดที่แล้วนี่ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับผมเนาะมาเด้งล่างเด้งบนเลยนะครับสำหรับในงวดที่แล้วนะครับ ส่วนแนวทางของผมนะครับงวดที่แล้วผมให้มาแค่ตัวเด่นนะครับพี่ๆเด่นศูนย์นะครับเนาะศูนย์ ศูนย์ผมไม่ได้จับให้นะครับเนาะก็มีศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้านะครับออกศูนย์ ศูนย์นะครับ นะครับทั้งบนทั้งล่างนะครับนี้ศูนย์ ศูนย์เลขล่างชุดหกตัวนะครับ ศูนย์ ศูนย์เลขบนนะครับผม ก็ขอแสดงความดีใจกับพี่ๆเนาะถ้าใครมีโชคนะครับในงวดที่แล้วนะครับแต่ว่าผมว่าหลายๆท่านนะครับส่วนมากเนาะนะครับหลายๆท่านก็ส่วนน้อยนะครับที่จะเล่นเลขเบิ้ลกันนะครับผมเนาะส่วนมากก็จะเป็นพวกพี่สายวิ่งสายลูดนะครับหรือว่าชอบ สายเบิ้ลโดยตรงนะครับผม สำหรับแนวทางในงวดนี้นะครับผมก่อนไปรับชมนะครับก็มีคำเตือนเช่นเคยนะครับ ตัวเลขทุกตัวนะครับได้มาจากการคำนวณนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทางช่องให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับลงครับผม ชื่นชมแล้วนะครับตัวเลขถูกใจนะครับค่อยตามนะครับพี่ๆสำหรับตัวเด่นนะครับผมในงวดนี้ต้องเอาคืนให้ได้นะครับในงวดที่แล้วเจ็บใจ สำหรับตัวเด่นนะครับผมในงวดนี้ เด่นผมให้ไปที่ แปดนะครับผมแปดแล้วก็สองนะครับ เด่นแปดแล้วก็สอง สายวิ่งสายลูดนะครับสายวิ่งสายลูดนี้ผมให้ไปที่สองนะครับพี่พี่ เด่นแปดเด่นสองวิ่งลูดที่สองนะครับ ส่วนจับคู่นะครับก็จะมีเด่นละสี่คู่เนาะนะครับ เด่นแปดก็จะมี แปดศูนย์นะครับผมก็ยังไม่ทิ้งศูนย์นะครับพี่พี่ศูนย์นี่ก็ไม่แน่นะครับวันนี้อาจจะยังติดมานะครับ อาจจะยังติดมานะครับ แปดศูนย์ แปดสี่ แปด ห้า แล้วก็แปด หกนะครับ ส่วนในเด่นสองวิ่งรูดที่สองนะครับผมก็จะมี สอง ศูนย์ สอง สี่ สอง หก แล้วก็สอง แปดนะครับผม ส่วนในหลักร้อยนะครับ ส่วนในหลักร้อย ผมให้ไปที่หกนะครับพี่ๆผมให้ไปที่หกนะครับก็จะเป็น ก็จะเป็นนะครับ หก แปด สี่ หก สอง ศูนย์นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนสายเบิ้ลนะครับ สายเบิ้ลนะครับพี่ๆ ถ้าใครชอบนะครับ ถ้าใครชอบนะครับผมสายเบิ้ลนะครับผมให้ไปที่ สองสองนะครับผมสำหรับในสูตรนี้ผมให้ไปที่สองสองนะครับ สำหรับสูตรนี้ถ้าใครชอบเบิ้ลนะครับ ส่วนที่จะเน้นให้นะครับ ที่จะเน้นให้ในสูตรนี้ หลักๆก็มีแปด สี่ สอง ศูนย์นะครับ แปด สี่ สอง ศูนย์ สอง หก สอง ศูนย์ สอง หกนะครับ แล้วก็ แล้วก็สอง สี่นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆที่ผมชอบนะครับก็มีแปด สี่ สอง ศูนย์ สอง สี่กับสอง หกนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับที่ผมเน้นให้นี้เป็นความชอบส่วนตัวนะครับพี่ๆแต่ว่าที่คัดเด่นมาแล้วก็มีนี่ครับ เด่นละสี่คู่นะครับ แต่ถ้าใครชอบเบิ้ลก็ลองพิจารณาสอง สองได้นะครับผม ส่วนสามตัวที่ชอบนะครับ สามตัวที่ชอบ ผมให้ไปที่หก สอง ศูนย์ก็แล้วกันนะครับผม ก็ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับสำหรับสูตรนี้สูตรสองเม็ดนะครับผมถ้าใครยังไม่แน่ใจนะครับก็รอติดตามรับชมในโค้งสุดท้ายนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขออวยพรให้พี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนนะครับขอให้มีโชคลาภในแนวทางหวยลาวพัฒนาหรือว่าหวยรัฐบาลลาวนะครับขอให้ปังๆทั้งบนทั้งล่างนะครับงวดนี้ก็ขออย่าให้มาแบบงวดที่แล้วนะครับก็เผื่อตัวอื่นบ้างเนาะนะครับผม สำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ